คนต่อไปนะคะ บอมค่ะ
นี่คุณเอาอะไรมาเสิร์ฟเนี่ย
เนื้อสเต็กเนื้อซอสคั่วกลิ้งกับซอสเสาวรสผสมกับส้มครับเชฟจังหวะที่ผมเอามาพักไว้พอดีกระทะผมไม่ได้ดูมันตั้งไฟไว้ครับเนื้อที่พอดีมันเลยไม่พอดีครับเชฟ
ตั้งแต่เป็นกรรมการมาจนถึงซีซั่น6ยังไม่เคยเห็นจานไหนหน้าตาแบบนี้เลย
มันสุกไปหมดเลยอะค่ะ
เป็นวัตถุดิบหลักด้วยแล้วแบบ <sighs> ไม่อยากจะคิดต่อเลย
การที่ทำเนื้อแห้งจนเกินไปอ่ะมันเหมือนปิดสวิตช์ตัวเองเลยมันจบแล้ว
เนื้อพรีเมียมคุณภาพดี แต่คุณทำออกมาแค่นี้ เหมือนคุณเอาเนื้อที่ตากแล้วแห้งแล้วแห้งอีกมาให้เรากินน่ะ
ครับเชฟ
ส่วนซอสคั่วกลิ้งดิฉันยังสามารถเคี้ยวตะไคร้ข่าผิวมะกรูดได้อยู่ในปากนี่เลย มันเป็นเครื่องแกงที่หยาบมาก นี่คือ MasterChef อาหารไทย เพราะเราต้องการให้เชิดชูอาหารไทย ไม่ใช่แบบนี้ค่ะ
ครับเชฟ ขอบคุณครับ
ผมคิดอะไรอยู่ ทำไมไอ้ที่คิดอันอื่นทำไมไม่เอาออกมาทำ
ความคิดสร้างสรรค์น่ะมันสำคัญมากเราต้องฟังโจทย์ดีๆแค่นั้นเอง
และอย่างที่รู้ดีนะคะว่าในรอบนี้มีอยู่3คนที่ทำได้พลาดมากที่สุด สำหรับวัตถุดิบ lobster ลุงต่อยค่ะ
ครับ ครับ
สำหรับวัตถุดิบโคราชวากิวจานที่แย่ที่สุดคือ บอมค่ะ สำหรับวัตถุดิบแมงกุจีคนที่แย่ที่สุดคือ เมาะค่ะ
การแข่งขันครั้งนี้เราวัดกันด้วย 3 หัวข้อ รสชาติ การชูวัตถุดิบหลัก และความคิดสร้างสรรค์ และคนที่ต้องกลับบ้านในวันนี้ก็คือ บอมครับ สำหรับลุงต๋อยและเมาะ คุณยังรอดได้ในวันนี้เพราะว่ารสชาติอาหารของคุณครับ ก็เชิญกลับไปที่ station ครับ
บอมคะ
ครับ
เรารู้ว่าบอมพยายาม แล้วก็สู้เต็มที่ในการแข่งขันนี้ สู้ต่อไปพยายามต่อไปนะคะ
ครับผม
ขอให้บอมโชคดีค่ะ
ขอบคุณครับ
พอถึงสัปดาห์ที่ 6 มันก็รู้สึกตัวเองอยากไปต่อแล้วเริ่มไม่ใช่เป็นความฝันที่เป็นฝันเล็กๆแล้ว ฝันมันใหญ่ขึ้นแล้ว แต่คือวันนี้มันคือจุดที่ผมต้องยอมรับความผิดพลาดว่าผมต้องเก็บฝันนั้นกลับบ้าน
เจอกัน
อย่างน้อยวันนี้ผมจะกลับไปตอบลูกได้ว่า ผมสู้นะผมเชื่อว่าลูกผมจะเข้าใจและภูมิใจในตัวป๊าป๊า
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
Haley Konya, H group.